อ๋อพี่กาย
ว่าไง
วันนี้มีอะไรทำป่ะ
ไม่มีเดี๋ยวว่าไง
เฮ้ยดูคอมเมนต์ลงดิ
คอมเมนต์ไหนอะ
ไล่คอมเมนต์ FC อ่ะ
โอ้โห อ่าคอมเมนต์นี้สวย น้องปาล์มขยันเป็นกำลังใจให้นะครับ คอมเมนต์ไม่ดีเราก็ดูแล้วผ่านไปเพื่อเป็นประสบการณ์ตั้งใจเรียนมากๆเพราะเราหาเงินแต่ตอนนี้เก็บไว้เป็นความรู้ไม่เสียหายการศึกษาคอมคอมเมนต์แบบนี้ดีนะ แต่มีอีกคอมเมนต์หนึ่งว่า เลิกเอาน้องมาทำคอนเทนต์เถอะสงสารน้อง ดูหน้าน้องดิอย่าสร้างแต่คอนเทนต์เพื่อคนดูเลยเอาความจริงเถอะ เอาจริงๆเลยว่า ตั้งแต่ ตั้งแต่พี่พี่ทำ คอนเทนต์หรือเรื่องจริงมาทั้งหมดเนี่ยนะ พี่ไม่เคยเอาเปรียบใครเลยเชื่อป่ะนี่เลย
ปาล์มนี่เนี่ยมึงอะ
เอ็งบอกบอก FC เลยว่าพี่เนี่ยบังคับเราทำคอนเทนต์หรือเปล่า
ไม่ครับ
เราได้กำไรจากพระเครื่องวันละประมาณเท่าไหร่